ถ้าคุณเป็นคนนั้นนะคะที่อยากเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มนะคะ โดยส่วนตัวของเบนแล้วนะคะ ที่ได้เข้าไปลองเรียนมาด้วยตัวเองแล้วนะคะเบนจะบอกว่าจัดไปเลยค่ะไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็คอร์สเรียนที่ดีที่สุดนะคะ ที่เบนเคยได้เรียนด้วยนะคะ มีชื่อว่า Lingoda ค่ะ
Okay, right. Well, today we're going to do some reading and talking, hopefully, about the Internet of Things.
So I know how many steps I take every day. So that's kind of useful for me because sometimes could I work at home and I just sit on my chair on my desk. เบนเองได้ทำรีวิวนะคะไว้อีกวิดีโอนึงนะคะ เป็นรีวิวเต็มๆแบบละเอียดเลยว่า Lingoda คืออะไรราคาเท่าไหร่หรือว่าวิธีเรียนมียังไงบ้างนะคะ แล้วก็ใต้วิดีโอนี้นะคะเบนเองจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะเป็นลิงก์ที่คุณสามารถเข้าไปทดลองเรียนฟรีกับ Lingoda ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นอีกคนนึงนะคะที่รู้สึกว่าฉันเองไม่แน่ใจว่าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มหรือเปล่า หรือว่ามันดียังไงหรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองเรียนได้หรือเปล่านะคะ วิดีโอในวันนี้นะคะเบนเองจะบอกเหตุผลที่ทำไมเบนถึงชอบเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่ม และคิดว่าคุณเองจะชอบด้วยค่ะ เหตุผลแรกนะคะก็คือการเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มนั้นสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ หมดยุคแล้วที่คุณนะคะต้องนั่งเฉยๆแล้วก็มองไปที่กระดานเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าการเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มกับ Lingoda น่ะคุณจะได้ตอบโต้กับคุณครูนะคะ จะได้ฝึกพูดฝึกฟังแล้วก็ได้อ่านภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ได้หลักไวยากรณ์มานิดหน่อยเพราะว่าคุณได้ใช้ภาษาอังกฤษจริงๆในชั่วโมงเรียนกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆของคุณในคลาสค่ะ เหตุผลข้อที่2นะคะก็คือว่าคุณจะได้ฝึกฟังสำเนียงภาษาอังกฤษแบบหลากหลายเลยค่ะ นอกจากที่คุณจะได้ฝึกสำเนียงอเมริกัน บริติชแล้วก็ออสเตรเลียจากคุณครูแล้วนะคะ ในชั้นเรียนนะคะก็จะมีเพื่อนๆคนอื่นที่มาจากทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียหรือว่าอียิปต์นะคะทำให้คุณได้ฝึกสำเนียงของหลายๆประเทศไปด้วย แล้วก็ทำให้คุณฟังออกเวลาที่เจอกับคนอื่นค่ะ เหตุผลข้อที่3นะคะมีแรงบันดาลใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ พอเราได้เข้ามาเรียนแบบกลุ่มนะ ส่วนตัวเบนเองเบนรู้สึกว่าเวลาที่เห็นคนอื่นเขาพยายามพูด พยายามฟังให้ออก พยายามตอบโต้กับคุณครูแล้วทำให้เบนรู้สึกว่ามีแรงฮึดที่อยากจะทำแบบนั้นบ้างนะคะทำให้รู้สึกว่าอยากจะพยายามมากขึ้น อยากที่จะฝึกฝนตัวเองมากขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นในภาษาอังกฤษเนาะ เพราะฉะนั้นการเรียนแบบกลุ่มแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจที่เราจะอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเหมือนกับคนอื่นเขาด้วยค่ะ แล้วก็คนอื่นเขาจะไม่มานั่งจับผิดเรานะคะ เพราะว่าเขาเองก็พยายามฝึกภาษาอังกฤษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการฝึกแบบกลุ่มแบบนี้จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจที่อยากจะกลับไปเรียนแน่นอนค่ะ เหตุผลข้อที่4นะคะ ข้อนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ การเรียนแบบกลุ่มนั้นราคาถูกกว่าการเรียนแบบเดี่ยวแน่นอนค่ะ ถ้าคุณเคยเรียนแบบเดี่ยวแล้วรู้สึกว่าจ่ายชั่วโมงละเป็นพันหรือมากกว่านั้นนะคะ การเรียนแบบกลุ่มนั้นถูกลงกว่านั้นเยอะมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่า กลุ่มของเขาจะมีแค่ประมาณ 3-5 คนนะคะ มันเป็นกลุ่มเล็กๆ ที่ยังทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบว่ายังได้ใช้โต้ตอบได้อยู่ ยังเป็นกลุ่มเล็กๆ ที่เหมือนเรียนเดี่ยวอยู่นะคะ แต่ว่าราคาของเขานั้นถูกลงกว่าเยอะมากเลยนะคะ ของ Lingoda นะคะ การเรียนแบบกลุ่มของเขานะคะ เดือนหนึ่งนั้นจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเอง เพราะฉะนั้นต่อให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีงบประมาณเยอะมากในการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษเพราะรู้สึกว่ามันราคาแพงนะคะ การเรียนแบบกลุ่มนี้เป็น option ที่ดีมากๆ และจะทำให้คุณได้เริ่มเรียนภาษาได้เลยวันนี้นะคะ เหตุผลข้อที่ 5 นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มนะคะทำให้คุณได้เรียนภาษาอังกฤษแบบสบายๆ แล้วก็ไม่ต้องเกร็งค่ะ บางครั้งเรารู้สึกเกร็งใช่ไหมคะที่ต้องเรียนกับคุณครูฝรั่งแบบตัวต่อตัวที่มีแค่เรากับคุณครูอยู่ในชั้นเรียนนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าต้องพูดอะไร ไม่รู้ว่าต้องตอบยังไงนะคะ แต่ว่าในการเรียนแบบกลุ่มนั้นทุกคนจะได้มีโอกาสตอบ ทุกคนจะได้มีโอกาสพูด แต่ว่าเราจะมี moment ที่เราได้คิดแล้วก็ได้พยายามคิดว่าเราอยากจะพูดอะไรนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งการเรียนที่แบบว่าถ้าคุณไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน ยังกลัวกับการเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูฝรั่งนะคะ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ลองและจะไม่รู้สึกเกร็งแล้วก็จะสนุกไปกับมันค่ะ ข้อที่ 6 นี้นะคะก็คือ การเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มนะคะ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณในการใช้ภาษาอังกฤษกับคนอื่นค่ะ เพราะว่าในห้องเรียนนะคะ คุณเองจะได้เจอคนอื่นมากมายที่คุณแทบจะไม่เคยรู้จักเขามาก่อนนะคะ แล้วก็มารู้จักกันวันนี้ แต่ว่าคุณจะได้พูดภาษาอังกฤษต่อหน้าทุกคน แล้วก็ได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษได้ตอบโต้นะคะทำให้ความมั่นใจของคุณนั้นเพิ่มขึ้นมากอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วฉันก็ฟังภาษาอังกฤษได้นะ จริงๆฉันก็พูดภาษาอังกฤษได้นะคะทำให้คุณมั่นใจว่าครั้งหน้าเวลาที่คุณต้องพูดภาษาอังกฤษนะคะ คุณจะไม่รู้สึกประหม่ามากเกินไป หรือรู้สึกว่าโอเค ฉันก็ทำได้ค่ะ เหตุผลข้อสุดท้ายนี้นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มนี้ คุณจะไม่ต้องไปรวมกลุ่มเองหรือหาเพื่อนด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าใน Lingoda นะคะ เขาจะมีกลุ่มไว้ให้เราเลือกอยู่แล้ว เราก็แค่เข้าไปนะคะ เข้าไป จองชั้นเรียน แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆก็จะเข้ามาจองชั้นเรียน แปลว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปพยายามลากเพื่อนของตัวเองเข้ามาที่จะให้เขามาเรียนภาษาอังกฤษกับเรา หรือว่ารู้สึกว่าต้องเจอคนที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษก่อนถึงจะเริ่มกลุ่มนั้นได้นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มแบบนี้นะคะ ออนไลน์ของ Lingoda เนี่ย ยังไงคุณก็มีเพื่อนเรียนอยู่แล้วนะคะ แทบจะไม่ต้องไปสนใจเลยว่าจะไปหาเพื่อนจากที่ไหนนะคะ แค่จองกลุ่มแล้วก็เข้าเรียนได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเบนหวังว่านะคะ เหตุผลทั้งหมดนะคะที่เบนได้ให้มาจากประสบการณ์โดยตรงของเบนเลยนะคะ จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าวันนี้คุณเองอยากจะลองเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มหรือเปล่านะคะ และเบนเชื่อว่าถ้าคุณตัดสินใจลองเรียนวันนี้นะคะ มุมมองในการเรียนภาษาอังกฤษแบบกลุ่มของคุณนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน และคุณจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วการเรียนภาษาอังกฤษก็สนุกนะ แล้วก็ช่วยให้คุณได้พัฒนาตัวเองได้จริงๆ ให้คุณได้เจอสังคม แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเองก็ทำ แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าลิงก์ที่เป็น มีให้นะคะอยู่ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะของ Lingoda นะคะเป็นคอร์สที่เบนแนะนำมากๆและอยากให้คุณได้เข้าไปทดลองเรียนฟรีก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้นะคะแต่เบนเชื่อว่า Lingoda จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ